สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะพามาดูรถแห่ของพี่ชาติที่ทำให้ลูกค้านะครับผมแต่เสร็จแล้วเห็นว่าแห่ได้3งานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมกันว่าแกทำยังไงของแกบ้างนะครับผม ฝากช่องบดินทร์อินคาร์ด้วยแล้วกันนะครับผม
เรา
เนี่ยสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถของแกนะครับผม ที่ไม่ได้ แห่มา หลายปีแล้วเนื่องจากโควิดเอาไปรับประทานหมดนะครับผม อันนี้ก็เครื่องพังด้วยทำยังไม่เสร็จนะครับผม เนี่ยนะครับ ก็คือว่าจะมาถ่ายนานแล้วแหละรถคันนี้แต่ยังไม่ได้มาถ่ายเลยเดี๋ยวเสร็จ โควิด ซาซาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมา
แต่โควิดมาเลยรถ
ลงให้ดูนะครับผม <laughs> ตั้งแต่โควิดมายังไม่ได้ไปที่ไหนเลยจอดอยู่ที่นี่ที่เดียว นะครับผม ได้ยินว่าเสียงดีมากว่าอย่างนั้นนะครับสำหรับคันนี้ นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถแห่เลยแล้วกันที่แกทำเอาไว้ให้ลูกค้านะครับผม ก็จะเป็นเจ้าคันนี้นะครับ นิสสันตัวเก่าเครื่องดีเซล เบสก็เป็น21นิ้วนะครับ6ใบ อันนี้ทำยังไม่สมบูรณ์นะครับแต่แห่ได้3งานแล้วเห็นแกว่าอย่างนั้นมีเครื่องปั่นไฟด้วยข้างล่าง นี่ เครื่องปั่นไฟก็น่าจะ10กิโลนะครับผม ไฟเนี่ยพออยู่แล้วเหลือๆนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมให้พิชาติแกทำแกก็รับทำนะ พวกงานเหล็กงานทำรถแห่ซาวแห่เครื่องเสียงนะครับผม เป็นประมาณนี้นะครับ คันนี้ผมว่าถ้าทำเสร็จน่าจะสวยนะครับ อันนี้ก็ได้แค่ 70% นะครับผม
ไปเลย
เดี๋ยวผมจะพาไปพบกับพิชาติให้พิชาติแกเล่ารายละเอียดให้รถคันแดงนี้สักหน่อยว่าทำอะไรไปบ้างยังไงบ้าง ก็ เห็นว่าทำมายังไม่สมบูรณ์เลยได้รับงานแล้วนะครับผม มาสวัสดีครับพิชาติขอรายละเอียดรถคันนี้หน่อย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม พิชาติแกเป็นช่างนะครับช่างรับทำรถแห่นะครับผม
ช่างสกราว
ช่างโซกราว ราคาย่อมเยามาติดต่อแกได้นะครับผมถ้าใครจะทำรถแห่แบบนี้เอาพี่แนะนำหน่อยว่าทำอะไรไปบ้างรถคันนี้
อันนี้ก็ดามคันชี
ครับ
ไล่จากข้างล่างช่วงล่างมาเลยเพราะว่ามันผุหมดแล้ว ดามคันซี แล้วก็ต่อคันซีใหม่เลยทำฝาข้างใหม่ต่อทำพื้นใหม่ทำเป็นพื้นเรียบ
ครับ
ช่วงนี้เหล็กแพงหน่อย
เหล็กแพงช่วงนี้อะไรก็ขึ้นไปหมด
ก็ลงทุนประมาณ 30,000 กว่าเลยครับ ไม่รวมค่าช่างค่าแรง
ไม่รวมค่าแรงครับผม
ช่างกับวันละเมาสองเมาพอ เพราะว่าฝีมือแค่นี้แหละครับ
<laughs> ก็ดูได้อยู่ครับผมว่าสวยอยู่ การวางตู้ลำโพงการวางเครื่องเสียง ตู้เบสนะครับผม คันนี้น่าจะมีภาคต่อนะครับผมเพราะว่ายังไม่จบเพิ่งได้ 70% เครื่องปั่นไฟแล้วพี่กี่กิโลครับ
ยังไม่จบดี เครื่องปั่นไฟ10 กิโล นี้เครื่องปั่นไฟซื้อมาจากลำทะเมนชัยของผู้ใหญ่รถแห่คันกลาง
ครับ
เอามาใส่คันเล็กก็พอดีเลยกระดกเพาเยอะขึ้นหน่อย
<laughs> ได้มูล power ง่ายหน่อยปกติแล้วรถคันนี้มันจะขับยากนิดนึงนะครับผม
<laughs> จะได้ง่ายหน่อย
ถ้าสำหรับท่านใดที่อยากทำรถแห่นะครับติดต่อพี่ชาติแกได้เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์และทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับผม เผื่อใครที่อยากทำนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้รถแห่ก็รถแห่เล็กนะครับมาแรง ถึงมันจะติดโควิดแต่ก็พอมีงานแต่ผมว่าโควิดซาซาผมว่าน่าจะได้มีงานเยอะ
อันนี้ทำยังไม่เสร็จเลยมันได้3 งานแล้ว
ครับ
อีก2 งานจะไปแห่อีก 2-3 วัน
อีก2งานเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยทำแค่ 70% เนี่ยได้งานมาแล้ว รายละเอียดรถก็มีประมาณนี้นะครับเพราะว่าแกเป็นคนทำเองทุกอย่างเลยครับ
ผมมาจอดอยู่บ้านก็ได้นี่นะครับ
<laughs> ได้2ตัวด้วย2ตัวหน้า
สองตัวหน้าครับ
ได้2ตัวหน้าด้วย ผมมาถ่ายวันนี้เป็นวัน อาทิตย์นะครับผม ก็เลยไม่ได้ซื้อหวยเพราะว่าหวยมันออกไปแล้ว เอาพิชาติฝากเบอร์หน่อยฝากที่อยู่หน่อยพิชาติอยู่บ้านอะไร
ครับอยู่บ้านชุมทองครับตำบลพระครูครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
เบอร์โทรศัพท์อะ
เบอร์โทรศัพท์ 0829209027 ครับ
ครับผมฝากพิชาติไว้ด้วยแล้วกันสำหรับท่านใดที่อยาก
ครับราคากันเองจิ๊บจิ๊บ
ครับสำหรับท่านใดที่อยากทำเครื่องเสียงรถแห่นะครับผมฝากแกได้รถแห่โฆษณาแกรับทำหมดนะครับ ถ้าเหล็กไม่แพงนี่แกบอกว่าไม่ถึง 30,000 คันนี้ เพราะว่าช่วงนี้เหล็กมันแพงไปหน่อยนะครับผม สำหรับท่านใดที่อยากได้ก็อย่าลืมติดต่อมาด้วยเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์พิชาติไว้ให้นะครับผม จะได้ติดต่อกันเข้ามาสำหรับลูกเพจท่านใดที่อยากติดตามพิชาติก็ เฟซแกก็มีนะครับชื่อชาตินารารำใช่ไหมพี่
ใช่
นั่นเลยครับ ก็ติดต่อแกเข้ามาได้ผมว่าแกทำถูกดีนะผมว่าไม่แพงด้วยและไม่ไกลจากบ้านด้วยเขตละแวกบุรีรัมย์เนี่ยครับก็รับทำหมดนะครับ ไปเราไม่จำเป็นต้องเล่นของแพงนะครับของถูกๆก็ดีก็มีครับเพราะเราไม่ได้เอาไปแข่งกับใครเราใช้ไว้รับงานเฉยๆเราไม่ได้จำเป็นต้องใช้ของดีมากอะไรมากมายนะครับรายละเอียดของรถมันก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วนเรื่องเสียงเดี๋ยววันไหนผมว่างๆเดี๋ยวผมมาให้แกลองให้ฟังแล้วกันนะครับเพราะว่ามันยังไม่สมบูรณ์ถ้าครบ 100% เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะกลับมา EP หน้านะครับผม สำหรับ EP นี้ผมขอลาตัวไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆลงให้ทุกท่านดูกันนะครับผม สบายดีไปทาง ประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับสปป.ลาวที่รับชมอยู่นะครับผมสบายดีทุกท่านเด้อ ฝากส่งเล็กๆนำเด้อครับ สำหรับวันนี้ผมก็กล่าวคำว่าจุ้งกะสวัสดีครับ